หลายๆคนคงจำได้นะครับเพลงนี้ก็เป็นการประพันธ์เนื้อร้องโดยเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีนะครับเป็นเพลงที่อาจารย์ชอบมากนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้มาร้องในวันเกิดของอาจารย์นะครับแล้วก็ร้องได้ไพเราะมากเอาคะแนนเต็มสิบไปเลยครับตอนนี้นะครับเป็นช่วงเวลาพิเศษนะครับสดนะครับที่เราจะได้พบกับนะครับ คุณหมอตุลย์ สิทธิสมวงศ์นะครับและก็เครือข่าย พลเมืองอาสาปกป้องแผ่นดินหรือว่าเสื้อหลากสีที่เรารู้จักกันนะครับแต่ที่จริง คำว่าเสื้อหลากสีอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับสำคัญที่ใจนะครับสำคัญที่ความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระกษัตริย์นะครับ คุณหมอตุลซึ่งเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับเป็นอาจารย์ในแพทย์ด้วยนะครับนอกจากจะทำคลอดเก่งแล้วก็ยังได้บริจาคทำบุญมาในวันนี้ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณและเรียนเชิญเลยครับ หัวข้อไม่จำกัดนะคุณหมอใส่เลยครับเอาให้มันครับ
ก็ขอ กราบสวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนคลับและมีความรักเคารพในตัวอาจารย์กรธริศนะครับก็ขอเสียงตบมือให้กับท่านเจ้าของวันเกิดอีกทีนะครับ จัดงานวันวันเกิดทั้งทีนะครับก็ต้องให้มีคุณค่าใช่ไหมครับนะฮะเนื่องในช่วงเวลาที่ชาติของเรามีความเดือดร้อนนะครับท่านก็มีคอนเซ็ปต์ของงานว่ากอบกู้ชาติใช่ไหมครับ และเราก็ยินดีจะร่วมมือกับท่านใช่ไหมครับ คงได้ยินวลีติดปากของพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษที่ว่าเกิดมาต้องตอบแทนคุณแผ่นดินใช่ไหมครับหลายท่านอยากได้เสื้อซึ่งผมเชื่อว่าทุกท่านในที่นี้ก็คงมี วลีนี้อยู่ในใจใช่ไหมครับ นี่แหละครับที่ที่ทำให้เรามาในวันนี้เนี่ยด้วยความ เอ่อ เป็นอึ่งอันเดียวกันนะครับที่จะมาร่วมอวยพรวันเกิดนะครับแล้วก็พร้อมที่จะทำหน้าที่กันต่อไปนะครับสิ่งที่เราเห็นในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า มันเลวร้ายกว่าสิบปีที่ผ่านมาด้วย นะครับ คนโกงแต่ก่อนเขายัง กลัวๆกล้าๆที่จะโกงเพราะว่าถ้าเกิดโกงแล้วอาจจะถูกจับได้ ต้องปกปกปิดปิดหลบหลบซ่อนๆใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้ คนโกงนี่กลับมีพรรคการเมืองเป็นของตัวเองมีมวลชนเป็นของตัวเองมีกองกำลังติดอาวุธของตัวเองอย่างนี้ถ้าเราไม่กู้ชาติจะทำยังไงไหวใช่ไหมครับ และในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นปรากฏการณ์ที่เลวร้ายกว่าถุงขนมสองล้านบาท กว่าคำพูดที่ว่าศาลมิกกี้เมาส์เพราะตอนนี้นะครับ เขาถึงกับเอาสสและก็มวลชนของเขาผ่านสื่อมวลชนของเขาที่จะด่าศาลหมิ่นศาลล้มล้างศาลอย่างเอิกเกริกนี่แหละผมถึงบอกว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่เลวร้ายสุดอย่างที่คนไทยไม่เคยประสบมาก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับ ผมว่าอาจจะเป็นครั้งแรกในโลกก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่คำอยู่คำหนึ่งซึ่งผมเบื่อมากบอกเอียนมากเลยถัดจากคำว่าสมานฉันท์และปรองดองนะครับ ก็คือว่าคำว่ายึดโยงประชาชนนะครับ เขาบอกว่าศาลไม่เห็นยึดโยงกับประชาชนเลยแล้วเขาจะดูแลประชาชนได้ยังไงนะครับ ผมขอบอกนะครับ ผมนี่ไม่เคยผ่านการเลือกตั้งที่มาเป็นหมอนะครับ แต่ผมก็ดูแลทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงหรือคนไทยทุกคนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่ว่าหมอต้องมาจากการเลือกตั้งใช่ไหมครับ ฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยต้องมาจากการเลือกตั้งเพื่อให้ได้ถูกใจนะฮะถูกใจคน แต่พอเข้ามาสู่ ตำแหน่งแล้วเป็นรัฐบาลแล้วเป็นสสในสภาแล้ว ถามว่านอกจากจะทำตามเสียงของประชาชนแล้ว เขาต้องทำตามอะไรครับ เขาต้องทำตามกฎหมายจึงจะเรียกว่านิติรัฐใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าพอพอสภาบอกว่าให้คนคนนี้พ้นผิด ให้คนคนนี้สัมปทานเป็นอย่างนี้นะครับ ทั้งที่มันผิดกฎหมาย อย่างนี้เขาไม่เรียกว่านิติรัฐใช่ไหมครับ เขาเรียกว่าอะไรครับ เขาเรียกว่าศัพท์ใหม่ล่าสุดก็คือทุจริตเชิงนโยบายครับนะคำนี้จำให้แม่นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำลายคำคำนี้นะครับ เราก็กอบกู้ชาติไม่แน่นอน เพราะนี่คือทางที่มาของ ความล้มเหลวของชาติ เพราะว่าสัมปทานนะครับ มูลค่าอย่างต่ำนี่คือ หนึ่งหมื่น ล้านบาท ใช่ไหมครับ มูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท เป็นแสนล้านบาทก็มีนะครับ เอาแค่ที่ศาลเนี่ยยึดไปนะครับนะฮะยึดไม่ยึดไปนะครับ ยึดแล้วยึดเงินทักษิณมา ก็คือยึดเงินของชาติที่ถูกเบียดบังไปแล้วเอากลับมาเป็นของชาติ ปรากฏว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามันบอกว่าเฮ้ยถูกถูกปล้นไปว่ะเออเฮ้ยโจรโจรเดี๋ยวนี้มันมันพัฒนานะ มันบอกว่าเฮ้ยเอาเงินที่กูปล้นมา แล้วเองเอากลับคืนไปบอกเจ้าของก็เอากลับคืนไปแล้วโจรจะมาบ่นอะไรวะใช่ไหมฮะ อย่างนี้ก็มีด้วยว่ะนะครับ หนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ผมรู้จักกับอาจารย์กรณิตเนี่ยมาประมาณหนึ่งปีนะครับ ก็ไม่ได้ ร่วมครอบครัวเดียวกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ที่เรามารู้จักกันรวมทั้งทุกท่านด้วยก็คือความสำนึกในความเป็นคนไทยใช่ไหมครับ ในความที่เป็นคนไทยรักในหลวงใช่ไหมครับ มารู้จักกันนี่นะครับ ออกมารู้จักหมอตุลเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่ามีวิกฤตของประเทศชาติใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเราคงไม่มีวันได้รู้จักกันหรอกครับเรื่องต้องขอบคุณทักษิณนะที่ทำให้ผมได้รู้จักอาจารย์ ได้รู้จักกับทุกๆท่าน เขาเรียกว่าอันนี้อาจเป็นเรียกว่าวาสนาผูกพันกันนะครับ ใครจะไปรู้ ชาติก่อนเราอาจจะเกิดในหมู่บ้านบางระจันร่วมกันก็ได้ใช่ไหมครับ หรือที่ใดที่หนึ่งในประเทศไทยที่เคยร่วมร่วมรบกับศัตรูต่างชาติ ซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่าไอ้ศัตรูต่างชาติเหล่านี้เนี่ยในชาตินี้มันก็เกิดมาไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือว่าเป็นละแวก ตอนนี้เนี่ยมันมาเป็นสสอยู่ในเต็มสภาหมดเพื่อจะแก้แค้นคนไทยยังไงครับ แต่คนไทยอย่างเราไม่ยอมใช่ไหม เมื่อมันเกิดมาได้เราก็ต้องตามมาเพื่อที่จะจองล้างจองผลาญสกัดกั้นอย่างถึงที่สุดใช่ไหมครับ แม้คนจะน้อยแค่ ยี่สิบสามสิบ คนรุ่งสางวันที่หนึ่งมิถุนาก็ขอเป็นพระเอกหนังบู๊สักครั้งหนึ่งเป็นหมอสูมานานเบื่อแล้ว ขอเป็นพระเอกหนังบู๊ที่แยกการเรือนใช่ไหมครับ จริงๆก็กำลังหาสตันท์แมนเหมือนกันแหละ แต่ว่ามีคนมาสมัครไม่กี่คนเอง คนมาสมัครก็ถามบอกว่าเออไม่ทราบคุณหมอจะประกันชีวิตให้สักเท่าไหร่ ผมก็บอกว่าเออสงสัยก็พอจะมีเงินจะประกันให้นะ แต่เขาบอกว่าจะมาเป็นสตาร์ทให้หมอตุลเนี่ย บริษัทประกันเขาไม่รับว่ะ บอกว่าสงสัยไอ้สตาร์ทเนี่ยตายแน่ <laughs> ก็เกิดมามันจะสี่สิบปีหกสิบปีแปดสิบปี วันหนึ่งเราก็ต้องเสียชีวิตไปนะครับ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องของสามัญเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ควรจะเป็นก็คือการเกิดขึ้นมาและใช้ชีวิตและตายอย่างมีคุณค่าใช่ไหมครับ ไม่ใช่ตายไปนะครับ แล้วก็มีคือกลด่านะครับ อย่างทักษิณที่ผมยืนยันเลยแม้มีคนชื่นชอบแต่ก็มีคนกลด่า เพราะมันยังไม่ตายก็จะมีคนที่จะสาปแช่งมันใช่ไหมครับ ไม่เหมือนกับเจ้าของวันเกิดใช่ไหมครับ มีชีวิตอยู่นี่ก็มีคนแต่ชื่นชมใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไรทำแต่คุณงามความดีแล้วใครจะไปตำหนิต่อว่าได้นะครับ ไอ้ประเภทที่ว่าเอาเงินหลวงบ้างอะไรบ้าง แล้วก็เอาไปให้ชาวบ้าน แล้วก็บอกเป็นเงินของฉัน ให้คนชื่นชม เสร็จแล้วชาวบ้านก็เป็นหนี้ ไม่ว่าจะกองทุนหมู่บ้าน ไม่ว่ากองทุนสตรี เฮ้ย อย่างนี้เขาเรียกว่าฉลาดแกมโกง เฮ้ย ไม่ใช่ผมพูดผิด อย่างนี้เขาเรียกว่าฉลาดโกงใช่ไหมครับ แก้มาตราสองเก้าหนึ่งนะครับ ผมจะบอกว่านี่ล่าสุดนี้ปัญหาแก้มาตราสองเก้าหนึ่ง ใครจำเรื่องศรีธนญชัยได้บ้างครับ ไอ้ที่ไปทูลขอพระราชาเนี่ยบอกว่าพระราชาทรงโปรดแล้วก็บอกว่าทูลขอที่เท่าแมวดิ้นตาย เออ พระราชาก็คิดว่าโอ้ยแมวดิ้นตายจะไปไกลอะไรก็คงแค่โต๊ะแค่นี้หรือว่าห้องนี้ใช่ไหมครับ พี่แกปรากฏว่าเคี่ยนเคี่ยนเคี่ยนแมวโน่นล่อเข้าไปครึ่งเมืองเลยใช่ไหมฮะขอที่ในหลวงก็โอ้เฮ้ยไอ้นี่มันฉลาดเว้ย ก็เหมือนแก้มาตราสองเก้าหนึ่งครับ มาตราสองเก้าหนึ่งมีไว้เพื่อให้แก้อีกมาอีกสามร้อยแปดมาตราที่มีอยู่นะครับ ยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองห้ามแก้เนี่ยนะฮะ แต่ปรากฏว่าอีจะแก้สองเก้าหนึ่งเพื่ออะไรครับงั้นกูจะแก้ทั้งฉบับเลยอย่างนี้เขาเรียกว่าศรีธนญชัยกลับชาติมาเกิดดีไหมครับ อันนี้ก็เรียกฉลาดโกงใช่ไหมไม่ใช่ฉลาดแกมโกงอะมันแกมนี่คือมันปนๆอยู่นิดหน่อยใช่ไหมถ้าฉลาดโกงนี่คือมันโกงทั้งดุ้นแหละแต่ใช้ความฉลาดเนี่ยเอามาเอามาโกงแต่ผมขอยืนยันครับ หมออย่างผมผมหมอทุกคนก็มีความฉลาดนะครับแต่จะไม่ใช้ความฉลาดโกงเด็ดขาดครับ แต่จะใช้ความฉลาดสกัดกั้นคนโกงอย่างถึงที่สุดใช่ไหมครับ ทุกท่านด้วยนะครับแต่รู้สึกว่าฉลาดจะไม่พอนะครับตอนนี้ต้องบวกไงบวกความกล้าด้วยครับกล้าลุยนะครับตำรวจมันชี้หน้าด่าบอกไปเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ถ้าไม่ย้ายภายในห้าทีจะจับนี่เขาคงนึกว่าแบบว่าหมอตุลนี่ประเภทพอตำรวจเรียกนี่ก็โอ้โห ตัวสั่นกันงกเอาครับใบสั่งเอาเอาไปร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไอ้ไม่แบบขับขี่แล้วไปร้อยหนึ่งไปเถอะไปไปไปขอโทษนะครับไม่มีครับ คนอย่างผมไม่มีครับตำรวจเหรอไม่เห็นอยู่ในสายตาเลยถ้าเกิดผมรู้ตัวผมผิดผมยื่นไปเลยแล้วเดี๋ยวเขาไป เสียค่าปรับแต่ถ้าเกิดคุณทำผิดนะครับ ผมชี้หน้าด่าเลยผมก็เลยวันนั้นเนี่ยเบื้องหลังที่ตำรวจถอยไปผมบอกว่าเฮ้ยสิบเก้าพฤษภาเนี่ยนะเองให้ให้ชุมนุมทั้งวันทั้งคืนเลยนะแล้วทำไมข้าพเจ้ามาเป็นประชาชนชั้นสองไงมาชุมนุมแค่สิบห้านาทีไล่ซะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอนี่เขาเรียกรวบรวมสมัครพรรคพวกแกเออถ้าเกิดเขาออกพรบปรองดองอีกแล้วหมอตุลนัดนี่นะหกโมงเช้าที่แยกการเรือนไปกับผมไหมครับ ขอเสียงตบมือหน่อยครับถ้าจะไปก็เสียงตบมือดังๆหน่อยนะครับ อย่าให้หมอตุลเล่นบทโฮมอโลนนะฮะโดดเดี่ยวคุณน่ารักอยู่แยกการเรือนนะครับมันว้าเหวนะครับ ใครจะไปรู้ไอ้ตอนชี้หน้าชี้หน้า ด่าตำรวจอยู่เนี่ยปรากฏว่าในอุ้งเท้าเนี่ยตีนสั่น เหงื่อออกอุ้งตีนเลยเนี่ย ไม่หรอกครับตอนนั้นนึกอะไรไม่ถูกนะครับคืออย่างเดียวที่รอดมานั้นนะครับหนึ่งนะครับปากเป็นเอกเลขเป็นโทจบท้ายจบท้ายได้เลยครับด่าเป็นไฟครับด่าไฟแลบเลยนะครับตำรวจนั้นถอยไปอีกอันนึงนะครับก็คือพันธมิตรท่านอุตส่าห์มาเรียก save ass แบบช่วยช่วยมาปิดตูดอ่ะถ้าเกิดพันธมิตรไม่มานะครับหมอตุลก็ไปอยู่สนสามเสนหรือไปเป็นปุ๋ยที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับขอเสียงตบมือให้พันธมิตรหน่อยได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันเกิดรอบปีนี้ของอาจารย์กรณฤทธิ์เนี่ย ก็คือ วันเริ่มต้นของสงครามครั้งสุดท้าย ที่คนไทยรักชาติรักในหลวงนะครับ จะก่อการเพื่อที่จะทำสงครามต่อต้านต่อสู้กับคนไทยรักทักษิณนะครับ เพราะว่าคนไทยรักทักษิณกับนายของมันกำลังจะดึงชาติเอาไปไว้ที่กับอำนาจทุกอย่างความมั่งคั่งทุกอย่างไปกับครอบครัวครอบครัวเดียว ซึ่งเรายอมไม่ได้อย่างเด็ดขาด เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่จะรักษาไว้ซึ่งอำนาจอธิปไตยและสถาบันสูงสุด คือในหลวงและพระราชวงศ์นะครับ เราจะรักษาไว้ ถ้าเกิดเราให้ยอมให้เขาแก้กฎหมายโน่นนี่นั่นนะครับ ตามที่เขาต้องการ มันไม่ใช่แค่กฎหมาย ระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี่ก็จะไม่อยู่ต่อไป ก็จะเป็นประธานาธิบดีอย่างแน่นอน ซึ่งอย่างที่หลายๆท่านคงทราบนะครับ เราไม่ยอมอย่างเด็ดขาดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเพื่อ เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ผมก็ขอประกาศว่าวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วัน ครบรอบวันเกิดของอาจารย์กรฤทธิ์คือวันประกาศสงครามกับคนไทยรักทักษิณของคนไทยรักชาติรักในหลวงนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณหมอตุลนะครับเนี่ยฮะคือคนที่รักประเทศจริงๆนะครับนายทหารนะฮะระดับพลเอกพูดกับผมบอกว่าเฮ้ยพวกมึงเป็นทหารนะมึงกล้าอย่างหมอตุลไหมมึงกล้าไปยืนกลางเวทีไหมมึงกล้ายืนท่ามกลางคนเยอะๆมึงกล้ายืนท่ามกลางเสียงปืนไหม พูดอย่างนี้เลยนะครับทหารระดับพลเอกนะครับปรากฏว่าทหารเนี่ยก็มีอาวุธถึงจะต้องออกไปถ้าไม่มีอาวุธทหารก็ไม่กล้านี่เราไม่ใช่ดูถูกทหารนะครับแต่ทหารไม่กล้าจะพูดอย่างนี้และไม่กล้าจะออกมายืนอย่างนี้ไอ้ตรงนี้ไม่เป็นไรหมายถึงว่ายืนที่บริเวณที่ที่อาใช่แยกการเรือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอปรบมือให้ผู้กล้านะครับขอบคุณมากครับ
แยกกันเลย
ครับก็